สวัสดีครับทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ทุกคนเห็นผมเนี่ยใส่แว่นมาโดยตลอดใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรหรือว่าตอนที่มาอ่านข่าวแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าวันนี้เฮ้ย ฉันจะไม่ต้องใส่แว่นอีกต่อไป หรือเปล่า วันนี้ผมจะไปตรวจตาที่โรงพยาบาลปิยเวชกับคุณหมอเปานะครับ เพื่อดูซิว่าตาผมเนี่ยสามารถทำเลสิกได้ไหม ต้องตรวจก่อนนะฮะว่าจะทำได้ไหม ขั้นตอนเบื้องต้นที่ทางโรงพยาบาลแจ้งมาคือ วันที่ไปตรวจตาเนี่ยจะใช้เวลานานมากประมาณ 1-3 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ตรวจตาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตาเราจะเบลอๆประมาณ 4-6 ชั่วโมง ไม่สามารถขับรถเองได้ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลปิยเวชครับถึงโรงพยาบาลปิยเวชแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะไปที่ชั้น G นะครับ ตื่นเต้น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 
สวัสดีค่ะคุณออฟแคทมาจาก
อ๋อสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวทำประวัติตรงนี้เรียบร้อยหรือยังนะคะ
ยังไม่ได้ทำเลยครับ เพิ่งเดินมาจากที่จอดรถ
โอเคเดี๋ยวขอบัตรประชาชนนะคะแล้วขอข้อมูล
โอเค
ก็เดี๋ยวนั่งที่ตรงเก้าอี้ตัวแรกก่อนค่ะอันนี้เป็นเช็คค่าสายตาเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวถอดแว่นได้เลย
ครับ
มองสบายๆนะคะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวหน้าออกได้เลยแล้วก็เดี๋ยวย้ายไปเครื่องที่2นะคะเครื่องนี้เป็นการเช็คค่าสายตาอัตโนมัติค่ะก็ตัวนี้จะเช็คในเรื่องของความดันตามีลมเป่าไปที่ตานะคะตกใจนิดหนึ่ง
ครับ
โอเคเอาหน้าออกได้เลยค่ะความดันตาปกติทั้งสองข้างเลยค่ะถ้าเทียบค่าสายตาประมาณนี้เนื้อกระจกตาประมาณนี้ถือว่าดีค่ะอยู่ในแนวโน้มถ้าดูเบื้องต้นอ่ะดูทำได้
ครับ อ๋อคนที่เขาทำไม่ได้คือกระจกตาบางนี่แหละครับ
ใช่ค่ะเนื้อกระจกตาเนี่ยมันไม่เพียงพอเพราะเวลาทำเลเซอร์เนี่ยเราต้องเหมือนใช้เลเซอร์มันเจียเนื้อออกเนี่ยค่ะเป็นรูปร่างตามค่าสายตาที่เรากำหนดไว้พอเนื้อมันน้อยมันก็ไม่มีพื้นที่ให้เราเจียกระจกตาค่ะมันเลยทำเลสิกไม่ได้
อ้าวแล้วคุณคนนี้เขาตรวจทำไมครับเนี่ยตรวจทำไมอ่ะ
เดี๋ยวปรับให้ก็ได้
บอลลูน
ใช่ค่ะมองบอลลูนสีแดงไว้นะ
บอลลูนชัดปะ
จัด
ถ้าชัดอยู่แล้วคือส่วนมากไม่มีค่าสายตาแต่ถ้านิดหน่อยมันก็ไม่ต้องแก้อย่างเงี้ยค่ะเป็นส่วนๆจริงๆด้วย มันส่วนๆเลยอะ หลังทำก็คืออยากได้ค่าสูงนี่แหละอันนี้คือทำมาแล้ว
ตรวจทำไม
ศูนย์ศูนย์อีกแล้วเธอ
เรียบร้อยค่ะความดันตาปกติเหมือนกันนะคะ
จบทุกอย่าง
ห้องนี้เป็นการเช็คความหนาความแข็งแรงแล้วก็รูปร่างของกระจกตากระจกตาคือตรงตาดำของเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คดูว่ามันมีความผิดปกติหรือเปล่าเพราะถ้าบางคนที่มีความโค้งผิดรูปแบบมันจะทำเลสิกไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขั้นตอนนี้เป็นการวัดสายตาแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะใช้เวลาวัดประมาณ
ครับ
20 นาทีนะครับ
ครับ
ใส่อยู่ที่ 650 นะครับ
ครับ
แล้วก็มีเอียงอยู่ที่ 50 นะครับ ข้างซ้ายอยู่ที่ 550 นะครับ มีเอียงอยู่ที่ 125 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวัดระดับการมองเห็นจากแว่นเดิมนิดนึงนะครับ
F Z S O T ครับ แล้วก็ O F เอ๊ะ หรือ Q Q Q F L G V
ต้องเพ่งมากๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขั้นตอนถัดไปเช็คเรื่องของสายตาเอียงอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้หน้าที่ 1 กับแบบนี้ 2 ความคมชัดต่างกันมากไหมครับ
สองชัดกว่าครับ
ขั้นตอนต่อไป ขยายม่านตารอ 40 นาทีนะจ๊ะ
เพื่อที่จะตรวจแบบละเอียดขึ้น
ตัวแรกที่จะหยอดให้ค่ะเป็นยาชาก่อนเพราะถ้าไม่หยอดยาชาก่อนเนี่ยยาตัวนู้นมันจะค่อนข้างแสบมากค่ะดังนั้นเราถึงต้องหยอดยาชาให้ก่อนนะคะมีแสบนิดนึงค่ะนั่งหลับตาก่อนได้เลยแล้วก็เดี๋ยวหายแสบตาค่อยลืมตานะคะ
ครับ
เดี๋ยวหายแสบตาแล้วค่อยหยอดยาอีกตัวหนึ่ง
เรามาตรวจเรื่องเลสิกกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะตรวจดูด้านในลูกตากันเนาะตอนนี้ลืมตาโตได้เลยนะครับไฟอาจจะจ้านิดนึงนะครับอดทนนิดนึงครับ ดีนะครับดูดีดูดีไม่มีปัญหาทำได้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 เพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆคนไข้เดินมา
ครับ ทำได้ อ๋อ ครับ
100คนนะหมอทำแค่ครึ่งเดียวปัจจัยที่ทำไม่ได้มันเยอะเช่น
ส่วนใหญ่เลยครับ
กระจกตาความหนาไม่พอหรือว่ามีโรคตาบางอย่างที่เป็นข้อห้ามทำบางคนมาตรวจกลุ่มเสี่ยงต้อหินเป็นต้อหินบางคนมีต้อกระจกเนี่ยครับเราก็ไม่ทำไปอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีหรือว่าเป็นข้อห้ามในการทำนั่นเองแต่ว่าอันเนี้ยของน้องออฟอะดีทุกอย่างไม่มีปัญหาจริงๆที่เราเนี่ยตรวจเพิ่มอีกตรวจความแข็งแรงกระจกตาเพื่อเราจะได้มั่นใจว่ากระจกตาเราแข็งแรงแล้วทำเลสิกนะผลออกมาอยู่ในเกณฑ์ดีครับผลออกมาสีเขียวแบบนี้นะฮะสีเขียวสีเขียวอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ค่าอย่างเงี้ยดีหมดเลยนะครับดีหมดส่วนเรื่องเทคนิคในการทำครับก็จะแนะนำว่าค่าสายตาเราสั้นเยอะควรจะทำวิธีที่ save เนื้อกระจกตาคือวิธีเฟมโตเลสิกเพราะว่าปัจจุบันนี้เราใช้เลเซอร์ทุกขั้นตอนละในการทำเลสิกเนาะเราไม่จำเป็นต้องใช้ใบมีดละนะครับแต่ก่อนเนี่ยสมัยที่มันยังไม่มีเครื่องเลเซอร์ที่เรียกว่าเฟมโตเนี่ยเราต้องใช้ใบมีดข้อเสียของใบมีดคือมันกินเนื้อเยอะแล้วก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้มากกว่าในบางเคสตัวเฟมโตมันก็เลยถูกพัฒนามาใช้ในขั้นตอนแทนใบมีดข้อดีก็คือว่าปลอดภัยกินเนื้อน้อยแถมยังฟื้นตัวไวซึ่งเหมาะกับน้องออฟอ่านข่าวทุกวันรอให้มันฟื้นตัวเงี้ย
อืม อ่า ครับ อ่า
อ่านข่าวไม่ทันแย่เลย
เพราะแต่ก่อนนี้มันต้องพักกี่วันครับเทคนิคเดิม
เทคนิคเดิมอาจจะ 2-3 วันถ้าเป็นใบมีดเนาะจริงๆเฟมโตเนี่ยทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ชัดละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่วงแรกๆหลังทำอะครับอาจจะเน้นย้ำเรื่องของตาแห้งตาจะแห้งง่ายมีการระคายเคืองตาได้บ่อยต้องหยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆก็ขับรถกลางคืนอาจจะพบว่ามีแสงฟุ้งๆอย่างอื่นไม่มีปัญหา
อืม โอเคครับ
ดีทำได้ทำได้ทำได้หลังทำครับการดูแลตัวเองก็คือห้ามน้ำเข้าตาอาทิตย์หนึ่ง
แล้วเวลาล้างหน้า
เช็ด หน้าเอาใช้ทิชชู่เปียกเช็ดก็ได้ผมอาจจะต้องนอนให้แฟนสระให้ก่อน
อืม อืม <laughs> หรือไปร้าน
<laughs> หรือไปล้างง่ายกว่างดออกกำลังกายขอสัก1สัปดาห์การพวกฝุ่นละอองหรือว่าสิ่งสกปรกหรือว่าเหงื่อเข้าตาครับขอ1สัปดาห์แค่นี้เองง่ายๆไม่ยาก
โอเค อืม ครับ
แป๊บเดียว
เอ๊ะแล้วที่แต่ก่อนเวลาหลังทำเสร็จปุ๊บแล้วคนจะต้องใส่แว่นดำไม่ให้โดนแสงอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นวิธีที่ฟื้นตัวช้า ในอดีตนะบางคนรู้สึกสู้แสงได้ยากเขาก็อาจจะต้องใส่แว่นไว้ก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็แนะนำว่าในช่วงสัปดาห์แรกบางทีเรายังสู้แสงได้ไม่ค่อยดีถ้าเราเจอแดดจัดๆหรือออกไปที่มันมีฝุ่นละอองเยอะๆหรือว่ามีแสงแดดค่อนข้างจัดเนี่ยใส่แว่นกันแดดไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เสียหายจริงๆเราควรจะหลีกเลี่ยงในสิ่งที่มีภาวะแวดล้อมที่มีฝุ่นเยอะๆอยู่แล้วเนาะเพราะว่าป้องกันการระคายเคืองกับเชื้อโรคประมาณนี้
วันนี้ก็ตรวจตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนัดวันมาทำเลสิกเรียบร้อยวันที่ 20 กรกฎาคมก็จะมาทำเลสิกเขาบอกว่าตอนทำจริงเนี่ยแค่ 15 นาทีเองเดี๋ยวมาดูตอนวันทำจริงอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงจ้าทุกคนจะได้ทำเลสิกแล้วจ้าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มาตรวจตากับคุณหมอไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็คือเหมือนกับสายตาสั้นมาตั้งแต่เกิดเลยเพราะว่าผมใส่แว่นมาตั้งแต่ป.3 แต่รู้สึกว่าสายตาสั้นตั้งแต่ประมาณป.1 ป.2 เลยนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เราจะเห็นโลกสดใสไปฮะไปทำเลสิกกัน มาแล้วครับที่ชั้น 6 โรงพยาบาลปิยเวชนะครับ นี่คือชั้นของการทำเลสิกนะสวัสดีครับผม OFFCHAINON นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่โรงพยาบาลปิยเวชนะฮะตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจะมาทำเลสิกกับคุณหมอเปา สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้เราวัดค่าสายตาซ้ำกันเนาะวันนี้เราวัดค่าสายตาซ้ำกันก็เรียบร้อยดีครับหน้าออกได้เลยครับ
ได้ครับ โอเคครับ
ก็ไม่มีปัญหาก็เราจะทำวิธีเฟมโตเลสิกกันเนาะเครื่องเลเซอร์จะมี2ตัวตัวแรกเป็นเครื่องเฟมโตใช้ในการยิงเลเซอร์เพื่อแยกชั้นกระจกตาก่อนนะเป็น step แรกนะครับพอเรายิงเลเซอร์ด้วยเครื่องเฟมโตเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่
อืม ครับ
step ถัดไปคือ step การยิงเลเซอร์ปรับค่าสายตาตอนทำมีไฟให้จ้องแค่นั้นเองเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปเตรียมตัวนะครับหยอดยาชาหยอดยาฆ่าเชื้อถ้าพร้อมก็เข้าไปข้างในได้เลย
ครับ โอเคครับ
เรียบร้อย
สวัสดีครับ
ตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคครับ
แต่เดี๋ยวยังไงก่อนเข้าไปเราจะให้ดูในทีวีหนึ่งรอบค่ะ
ค่ะ อันนี้ยาฆ่าเชื้อนะคะ
ครับ
ตัวนี้น้ำตาเทียมนะคะ
อืม
เทียมแล้วก็ส่วนยาทานเราจะมีให้2ตัวนะคะ ยาทานนะ ยาทานจะเป็นยาพารา
ครับ
กับอันนี้นะคะ ยานอนหลับ เดี๋ยววันนี้คนไข้ออกจากห้องผ่าตัดมาเราจะให้ทานยาพาราตัวนี้1เม็ดก่อนกลับบ้าน วันนี้คนไข้ไม่ต้องหยอดยาอะไรเลย กลับไปถึงบ้านทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว ทานยานอนหลับตัวนี้นะคะ1เม็ดก่อนนอนเนาะ ถ้าตื่นมากลางดึกสามารถทานซ้ำได้อีกนะคะ1เม็ดนะ วันนี้เน้นนอนหลับพักผ่อนเยอะๆ งดใช้สายตางดเล่นมือถือนะคะ
อ๋อ ครับ
หลับได้จนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยยิ่งดีนะคะ
ก็คือแต่งหน้าได้แต่ว่ายกเว้นรอบดวงตาถูกไหมครับ
ถ้ารอบดวงตาอย่างเงี้ยค่ะ เราขอเว้นไว้ก่อน7วันแรก เพราะว่าบางทีมันเป็นฝุ่นแป้งหรือเป็นครีมรองพื้นหนาๆที่มันเวลาเช็ดมันจะเช็ดออกยากหรือทำความสะอาดยากอย่างเงี้ย
ครับ อื ม มันจะใช้แค่ผ้าสะอาดไม่ได้แต่ว่าพวก cleansing อะไรเงี้ยได้ใช่
ต้องเป็น cleansing
ได้
ไหมฮะ
ใช้ cleansing ได้ค่ะแต่ว่าการอย่าให้น้ำมันแบบเผลอไปไหลเข้าตาค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคตอนนี้เรารอที่จะทำแล้วนะครับเข้าทำเลสิกแล้วนะเมื่อกี้เพิ่งยาหยอดยาชายาฆ่าเชื้อยาขยายม่านตาไปนะครับตอนนี้ตาหนักมากจ้าไปเดี๋ยวไปทำเลสิกกันครับไม่กลัวอยากตาใสแล้วตอนนี้
ไปสีม่วงเราไม่เยอะเกินนะครับ เราจะไม่
ก็ดีครับรวดเร็วทันใจภายในเวลาไม่ถึง15นาทีแต่ว่าก็แอบลุ้นเหมือนกันตอน
ตื่นเต้น
มันมองอะไรไม่เห็นนะแล้วมันแบบเหมือนต้องนอนนิ่งๆอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับโอเคครับ
ใช่ต้องไปทาง
เสร็จแล้วครับเป็นไงมั่ง
โอเคครับ
โอเคไหมน้องเขาบอก12นาทีเองนับ
ใช่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ถึงนะ
ใช่มันไม่ถึง15 มันเร็วใช่เป็นไงบ้างครับหายตื่นเต้นยัง
ครับ มันเกร็งๆนิดนึง
เกรงนิดนึงใช่ทุกคนจะมีครั้งแรก
ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากใช่ครับแล้วก็ไม่ได้เจ็บอะไร
ไม่ได้ยากเท่าที่คิด ไม่ได้เจ็บเลยโอเคหลับตานะครับเบาๆนะ
ครับ
โอเคอันนี้นะอันนี้รูปถ่ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับ
แผลเรียบเนียนดีไม่มีปัญหาครับตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเราละต้องดูแลตัวเองดีๆก็คือคืนนี้สำคัญสุดอาจจะเคืองตาเยอะนิดนึงก็ห้ามขยี้ตาแล้วก็พักอย่างเดียววันนี้เดี๋ยวน้องเขาจะหยอดยาให้ทุกตัวเลย
ใช่
ตานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะเห็นเป็นหมอกๆฟ้าๆมัวๆอันนี้คืออาการปกติหลังทำนะคะ
เสร็จแล้วจ้าตอนนี้สภาพเราเป็นอุลตร้าแมนแล้ว ขอบคุณครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ขอบคุณครับ ที่โรงพยาบาลปิยเวชเขาดูแลดีขนาดไหนตามไปส่งถึงรถ ตอนนี้ทำเลสิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือตอนนี้มันแบบตามัวมัวหนักๆอยู่ครับแต่เมื่อกี้ตอนทำเสร็จออกมามันก็แบบชัดเลยนะแต่ตอนทำอ่ะก็เกรงๆนิดนึงเสียวๆหน่อยเพราะว่ามันต้องถ่างตาเปิดตาไว้ตลอดเวลาตอนทำแล้วก็อะไรก็ไม่รู้หยอดๆๆๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็แบบช่วงทำเลเซอร์ก็ต้องพยายามเพ่งจุดสีเขียวอย่ากรอกตาอย่างเงี้ยจริงๆเราก็อยากจะบอกหมอมากเหมือนกันนะตอนนั้นอ่ะไม่ได้อยากกรอกตาหรอกแต่ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ตากำลังลืมหรือทำอะไรอยู่คือมันชาไปหมดเพราะว่ามันหยอดยาชาอย่างเงี้ยครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะกลับมาเปิดตากันอย่างเป็นทางการแล้วเราก็จะได้เห็นแล้วว่าโลกอันสดใสแบบที่สายตาไม่สั้นจะเป็นอย่างไรตอนนี้ต้องกลับบ้านไปพักก่อนนะครับทำอะไรไม่ได้แล้ว ทุกคนเช้าวันต่อมาและเราจะมาถอด Eye Shield กันทุกคนคือเราต้องถอดเพื่อที่จะทำความสะอาดตาก่อนที่จะไปเจอกับคุณหมอเปาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับตื่นเต้นมากจริงๆอันนี้ก็พอจะมองเห็นแล้วแหละว่าสายตาเราเนี่ยตอนนี้ปกติแล้วนะโดยที่ไม่ได้ใส่แว่นอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมาถอดกันเป็นครั้งแรกว่าสายตาเราเป็นยังไงนะครับตื่นเต้นมากแกยังไงเนี่ยตอนนี้ แกแล้วจ้าทุกคน ไปฉันทำทุลักทุเลยังไม่เห็นเหมือนที่เขาทำใน YouTube กัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย หุย เห็นแล้วหนึ่งข้าง ว้าวเหมือนเกิดใหม่ ไม่ได้ใส่แว่นทุกคน อุ้ยขี้ตา เดี๋ยวเอามือลูบไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดตาก่อนนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดฝาครอบตาก่อนนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราต้องใช้ฝาครอบตาเนี่ยปิดตาเราไปอีกทั้งหมด7วันด้วยกันตอนนอนนะถึงเวลาที่เราจะมาเริ่มทำความสะอาดดวงตากันนะครับทุกคน น้ำเกลือ สำลีเขาบอกให้เอาน้ำเกลือเนี่ยบีบใส่สำลีให้ชุ่มให้มันหมาดๆเสร็จแล้วก็เริ่มเช็ดรอบดวงตานะครับ เห็นปะทุกคนเห็นปะเนี่ย ข้างล่าง ไม่ย้อนกลับหยอดยาฆ่าเชื้อข้างละ1หยด นี่ หยอดแล้วนะทุกคนนี่มันเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราต้องหยอดยาฆ่าเชื้อแบบนี้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนวันละ4เวลา7วันแรกหลังทำนะครับแล้วก็หยอดน้ำตาเทียมนี่ทุก 1-2 ชั่วโมงหลังทำก็เดี๋ยวเราหยอดเลยนะตอนนี้หลังจากที่หยอดยาฆ่าเชื้อไปแล้ว ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกระบวนการที่บ้านเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าแล้วก็ออกไปพบคุณหมอกันนะวันนี้มีนัดคุณหมอหลังทำเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลปิยเวชครับและตอนนี้ครับเราก็กลับมาที่โรงพยาบาลปิยเวชกันอีกรอบหนึ่งนะครับที่เห็นนี่คือเป็นแว่นกันแสงสีฟ้าเพราะว่ารู้สึกแสบตาก็เดี๋ยวจะมาตรวจเช็คสายตากับคุณหมอนะครับหลังจากที่ทำไปเมื่อวานนี้ว่าทำมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นการวัดค่าสายตาคร่าวๆหลังทำ1วันนะคะ ว่าค่าสายตาเป็นยังไงบ้างนะ
ครับ
มองสบายๆนะคะ โอเคหน้าออกได้เลยค่ะ ค่าสายตาหลังทำก็โอเคเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
ซึ่งที่นี่นะครับใครสนใจเขาก็มีโปรเลสิกที่ศูนย์เลสิกของโรงพยาบาลปิยเวชเนี่ยมีหลายแบบนะครับที่ผมทำคือแบบเฟมโตเลสิกนะครับ 55,500 บาทซึ่งจริงๆเขาก็มีหลายแบบนะครับแต่ว่าเราก็เลือกทำแบบเฟมโตเลยนะครับแบบดีสุดนะเลสิกไร้ใบมีดเลเซอร์ทุกขั้นตอนนะครับสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับใครสนใจก็มาได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลปิยเวชระบุชื่อเลยก็ได้ว่าคุณหมอเปานะครับนายแพทย์จตุพรบอกว่าได้รับคำแนะนำมาจากคุณ OFFCHAINON ก็ได้ <laughs> นี่ช่วยเขาขายเป็นไงพี่หมอครับเคสของผมความยากง่ายในการทำตอนทำเลสิกเป็นไงบ้างครับ
ครับ จริงๆเป็นคนที่ค่าสายตาไม่เท่ากัน ข้างขวาเนี่ยสั้น 700 เนาะ ส่วนข้างร้อยสั้น 500 กว่าแล้วมีเอียงด้วย ก็คือเป็นเคสที่จริงๆแล้วน่าทำเลสิกนะ เพราะว่าใส่แว่นมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะครับ มันไม่ค่อย balance ใส่คอนแทคเลนส์ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ มันต่างกันแบบ 200อะจะรู้สึกได้ว่าบางครั้งแบบแว่นมันก็แบบถ้าใส่เต็มที่มันก็พื้นลอยๆ คอนแทคเลนส์ก็แบบข้างนึงก็มีเอียงสั้นก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามาทำเลสิกก็คือปรับ set zero ไปเลย ตอนนี้ก็คือ balance ดีละนะครับ ค่าสายตามัน balance ทำให้เรื่องของคุณภาพในการมองเห็นใช้สองตามันดีขึ้น การกะระยะดีขึ้น
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาทำเลสิกคุณหมอ
ใช่ครับ
ตอนนี้แบบไหนเป็นที่นิยมสุดครับ
เฟมโตเลสิก
ก็คือที่เราทำกันนี่แหละ
ใช่ที่เราทำกันข้อดีคืออย่างนี้ครับมันใช้เลเซอร์ 100% เลเซอร์นี่มีความแม่นยำมันมีความแม่นยำมีความปลอดภัยครับแล้วก็ข้อดีที่เห็นวันนี้เลยเป็นไงครับฟื้นตัวไวมากฟื้นตัวไวมากทำเมื่อวานตอนเย็นเสร็จ4โมงเนาะ 4 โมงใช่ยังไม่ครบ24ชั่วโมงวันนี้ก็เกณฑ์ถึงแถวล่างสุดโดยอ่านถูกทุกตัวเลยครับ
ใช่ ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงเลย ครับ
อันนี้คือดีมากทำให้คนไข้อะ happy ครับคือทำวันนี้พรุ่งนี้กลับไปทำงานได้ละสมมุติว่าอยากกลับไปอ่านข่าววันนี้ถามว่าไหวไหมจริงๆก็ไหวเลยนะครับแต่ว่าพักสักนิดนึงก็ดี
มีคุณผู้ชมดูอยู่แล้วเขายังลังเลใจหรือว่ายังกลัวที่มาทำเลสิกพี่หมอมีอะไรอยากฝากถึงคนดูทางบ้านไหม
โอเคจริงๆก็คือว่าความกลัวอาจจะเกิดจากความไม่รู้แนะนำว่าเข้ามาตรวจก่อนก็จะแนะนำแบบนี้เลยว่าจริงๆแล้วเราเหมาะทำเลสิกไหมเพราะว่าเพื่อนทำได้บางครั้งทำได้วิธีนี้เราอาจจะทำได้วิธีอื่นก็ได้หรือตอนนี้ยังไม่เหมาะสมทำก็ให้เป็นหน้าที่ของหมอละกันครับก็ให้คำแนะนำนะครับว่าจริงๆเราเหมาะทำไหมไม่เหมาะทำครับคือต้องคุยในรายละเอียดเคส
อืมอืม
by เคสไปครับหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับบางครั้งมันก็ไม่แม่นยำเท่าการที่เราได้มาคุยกันเนาะก็เข้ามาตรวจครับแนะนำว่าถ้ามีความสนใจอยากปรึกษาเข้ามาอยากทำเลสิกนะครับเข้ามาตรวจที่ศูนย์เลสิกปิยเวชกับหมอได้นะครับ
อืม ครับโอเคครับ
ครับ โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับคุณหมอขอบคุณครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับเย่